สวัสดีครับแฟนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับรายการ RYT9 ทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็กำลังทำซิงเกิลของตัวเองอยู่นะครับเพื่อที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับครั้งแรกนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะไงก็อยากให้ฝากไว้ละกันนะครับติดตามนะครับใครที่รอกันมาหลายปีแล้วไงก็เนี่ยแหละใกล้ละใกล้ละใกล้เสร็จแล้วครับตอนตอนนี้ครับ
ซิงเกิลเดี่ยวที่จะทำขึ้นมาแนวเพลงเป็นเพลงแนวไหน
สำหรับแนวเพลงซิงเกิลเดี่ยวนะครับก็มีหลากหลายแนวนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมว่างเนี่ยผมจะแต่งเพลงไว้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเอาไปลงพวกใต้ดินก็มีหลายเพลงบางส่วนเกือบเกือบสิบเพลงแล้วแต่ว่าที่จะคัดเลือกมาเนี่ยคือแบบเอาที่มันเป็นตัวเราที่สุดเพราะบางเพลงเราแต่งแล้วมันมันไม่ใช่ตัวเราเราแค่อยากจะแต่งอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้คือเราทีมงานเนี่ย ได้ ได้มีโอกาสแบบเปิดโอกาสให้เราแบบได้เสนอความคิดอะไรไอเดียอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีเราก็มีเพลงที่เราแบบเออพี่ผมมีเพลงนี้มายื่นให้เขาแล้วพี่เขาก็แบบเฮ้ยโอเคเลยเขาก็มาทำปุ๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วทีมเพลงแล้วก็จะเป็นทีมที่เราแบบเลือกที่แบบเออมันใช่ทีมเราตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยอืม
เพลง
ก็จะได้โชคดีที่ได้ทีมของ Believe มาทำอะไรเงี้ยครับอืม
เพลงเป็นเพลงที่เราแต่งเอง
ก็มีมีเพลงที่เราแต่งเองด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่เราแต่งเองเลยเพราะว่าเราอยากจะได้เพลงที่มันออกมาจากตัวเรามากที่สุดนะครับอืม
แล้วแนวเพลง
แนวเพลงก็จะเป็นพวกอย่าง pop rock เนี่ยอย่างอัลบั้มแล้ว pop rock ก็มันก็จะดูแบบปกติไปครั้งนี้มันจะมีอย่างอื่นลูกเล่นเข้ามาเสริมเข้ามาเป็นแบบ Britpop มากขึ้นหรือว่ามันจะมีอะไรเสริมเข้ามาอยากจะให้ทุกคนได้ลองฟังดูอ่ะมันมันมันแปลกจากทุกครั้งแน่นอนครั้งนี้
เราได้มีการร่วมงานกับคนอื่นไหมเราได้ชวนใครมาแบบว่า ลอง
เรื่องของ featuring อะครับก็คิดไว้อยู่เหมือนกันนะครับอยากจะชวนแต่ไม่รู้ว่าเขา จะว่างมา featuring กับเราหรือเปล่านะครับก็แต่ไม่ใช่ เอ เอฟ นะแต่ก็เอาไว้เอาไว้ชัวร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกนะครับตอนนี้
ตอนนี้ทำไปได้กี่เพลงแล้วคะ
ตอนนี้ก็เสร็จประมาณสองสามเพลงแล้วครับแต่ละ
เราเราคิดว่าจะเอ่อเป็นยังไงห้าเพลงเป็น อี พี เป็นยังไง
อี พี ครับเป็น อี พี ก่อนนะครับเพราะว่าแต่อย่างน้อยคือเราจะต้องมีเพลงปล่อยออกมาเพื่อ สิบสี่ พฤษภา สิบสี่ พฤษภาเนี่ยเราได้เจอกันที่ M Theater นะครับก็อยากจะ ให้ถึงเร็วๆแล้วเนี่ยลุ้นแล้วเพราะว่าเราได้คิดอะไรไว้เยอะแยะมากมายอยากจะเล่นกับคนดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อยากให้ถามถึงคอนเสิร์ตนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างในโชว์นอกจากการร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตในโชว์นะครับก็จะแตกต่างไปจากทุกๆครั้งคือปกติเนี่ย ไปเล่นมินิคอนที่ไหนเนี่ย จะไม่มี guest จะไม่มี guest แบบแขกรับเชิญก็คือจะเล่นเองพูดเองตลอดชั่วโมงกว่าๆนี่คือแต่ครั้งเนี้ยเราจะมีเชิญแขกรับเชิญมาพิเศษเลยเป็นแขกที่แบบผมแบบค่อนข้างที่แบบเออปลื้มพี่เขาแล้วก็ พี่เขาเจ๋งมากคนหนึ่งในในวงการเพลงไทยก็อยากจะแบบเชิญชวนทุกคนได้มาลุ้นกันว่าเฮ้ยคนนั้นจะเป็นใครแต่จะไม่บอกแล้วกันนะว่าเป็นใครแต่รับรองว่าทุกคนรู้จักแล้วก็เพลงเขานี่โด่งดังทั่วประเทศนะ
ให้เชิญชวน
สำหรับแฟนๆนะครับทุกๆคนเลยนะครับแฟนคลับไม่แฟนคลับนะครับใครที่อยากจะมาร่วมฟังความบันเทิงกับผมนะครับต้อลวันธงชัยนะฮะ One Night with วันธงชัยวันนี้ครับ สิบสี่ พฤษภาคมเจอกันนะครับที่ M Theater นะครับผมยังไงก็อยากให้คนไปดูกันเยอะๆไปมันกันเยอะๆนะครับรับรองว่าผมจะขนความสนุกทุกอย่างที่ ทำได้นะฮะไปวันนั้นให้ทุกคนได้มันกันเต็มๆเลยครับเจอกันฮะ
ปวดสักเพียงไหนไม่อาจหยุดความฝันเหน็ดเหนื่อยจะฝ่าฟันไม่หวั่นว่านานเท่าไรปลอบใจให้จำว่าฝันนั้นมันยิ่งใหญ่ อยู่ไม่ไกล